สบายดี
สวัสดีค่ะ มาพี่น้องมากินอันนี้กินเข่าวได้ หิวเข่าวไหม กินแต่มื้อเช้าแล้วก็หิวเข่าว ปลาหมึกย่างเป็นแถบเลยพี่น้อง โอ้ยเย็นเลยมันถ้ามันเย็นมันก็จะแข็ง
มันก็คือตอนใหม่ๆเนาะ
นี่ก็ยังร้อนอยู่ กินข้าวปลาหมึกย่าง หมึกแห้ง โอ้ยแซ่บ ประหยัดกินพี่น้อง ซื้อมาโลหนึ่ง แบ่งให้นางอ้นแน่ไม่น้อยเนี่ย พอได้ไปจีกินกับข้าวยามมื้อเช้า มีหยังก็แบ่งกันกินกันพี่น้อง ไปจีบ่เป็นหรอกข่อย มีก็หาใหม่เงินน่ะต่างให้แม่มัน มันเห็นผู้ใดคล้องเงินข้างทางให้เบิดได้เดียวเนี่ยไม่สนใจละ บ่ได้รวยหรอกแต่ว่า คือเห็นคนให้เจ้าของ บ่แม่นหยังดอก เพิ่นให้เฮาเฮาให้เพิ่นน่ะนะพี่น้อง คนเฮาเนี่ยมีแต่ได้หลายก็บ่แม่นแนว ปรับเปลี่ยนกันไป อันใดพอให้พอซอยได้ก็ซอยไป เล็กๆน้อยๆน้ำใจ ข้อยละเป็นแนวนี้ดอกข้อยนะ ตายเผ็ดนะ ผู้ใดถือใจให้แม่นเบิด มันหักบ่ค่อยได้ดีขึ้นมาดอก มันจะได้แนวบ่ดี เกิดเป็นคนน่ะดีหลายก็ถือเขาเอาเปรียบซ้ำ
คือแย่นี่แล้วก็แต่เล็กโตเนาะยางตากแดดเนาะ
ข้อยบ่ฮู้ดอกว่าคนแบบใดแบบใดข้อยบ่ฮู้ข้อยบ่ได้สนมีพี่น้องว่าซุมเจ้าบ่เคยเห็นติข้อยบ่ได้ไปหาหลอกปานนั้นข้อยก็บ่ฮู้ แต่ก็ขอบคุณที่เป็นห่วง แต่ข้อยก็คิดว่ามันก็บ่ได้มากกว่าแรง ที่เอาให้เขากิน ข้อยบ่ได้สนดอกว่าเขาเป็นแนวใดมาเขาเป็นคนแบบใดหรือเขาสิเป็นคนแบบบ่ดีมาข้อยบ่ได้มองตรงที่เขาบ่ดี ว่าพื้นข้อยมองคนนี่ข้อยสิบ่ได้มองข้อยข้อยสิแยกแยะ ข้อยการเป็นคนของข้อยข้อยสิแยกแยะ บ่แม่นว่าเห็นคนเขาว่าว่าโอ๊ยอีนี่มันบ่ดีเด้อมันหาลักเล็กขโมยน้อย ข้อยสิบ่คบเขาบ่ข้อยบ่เป็นแบบนั้น ข้อยคบคือเก่าถ้าเขาดีนำข้อย เขาอาจสิบ่ดีนำคนที่เว้าให้เขา แต่เขาดีนำข้อยข้อยก็ต้องดีนำเขาข้อยคิดแบบนั้น
เรามาเราก็ไหว้เฮาโลดเนาะ
อืม
เฮาเห็นคนไหว้เฮาเฮาก็ใจอ่อนเด้อเฮาเหลือโตนเนาะ
บ่พื้นการคบคนนี่บ่จำเป็นต้องว่า ให้รู้ลึกรู้ใส่รู้พึ่ง เฮาจังสิเอาหยังให้เขาบ่ เขาจะถือใจเบิ่งแล้วน่าสงสารก็ให้โลดอันนี้นิสัยของข่อยสันดานของข่อย แต่ไรมาพี่น้อง
เพราะว่าหนึ่งเราก็บ่แม่นสิมาใช้ชีวิตอยู่ครอบครัวซุมื้อเนาะ
อืม
พ้อกันแล้วก็จากไปต่างคนต่าง ไป เห็นกันเลย
ข่อยบ่แม่นคนดี แต่ก็ข่อยบ่เฮ็ดให้ไผเสียใจก่อน แค่นั้นแหละ แต่หาคนเฮ็ดแต่ข่อยเสียใจ ข่อยก็เฮ็ดคืนเพราะข่อยถูกกระทำ คนทุกคนก็ต้องปกป้องเจ้าของ บาปกรรมมันมีจริงเนาะ มันบาปมันชาตินี้แหละบ่แม่นชาติใด สักวัน กรรมของข่อยก็คือข่อยใส่กรรมกรรมคนที่เฮ็ดใส่ข่อยก็ สักวันเขาก็ต้องได้กรรมคือกันพี่น้อง กรรมผู้ใดเว้าให้น้องมานา มันก็สิตกลงที่ลูกที่หลานเขา อืม ว่าให้น้องมานาตาเคมันเถื่อมันออกลูกมามันตาเคกว่ามานาอีก <laughs> ใครจะไปรู้เนาะพ่อ ของแบบนี้ มันเคยอยากว่าอันคนที่คอมเมนต์ดอก รู้ว่าลูกตาไม่ตาเขแล้วไม่ไปไม่พาลูกไปหาหมอมัวแต่มานั่งพูดว่าสั่น ถ้ามันเขแต่เกิดแต่หมอก็เฮ็ดได้อยู่ติ ที่บ่จกหน่วยตามันออกเปลี่ยนหน่วยตาใหม่จะบอกว่าคือเพิ่นเป็นหมอน่ะ
ว่าแล้วคนตาเขทั่วประเทศเขาก็ไปรักษาหมดแล้วเนาะ
อืม เขาก็ไปเฮ็ดเบิดตัว
อืม สิ่งไหนมันเฮ็ดได้เขาก็เฮ็ดอันไหนเฮ็ดบ่ได้เขาก็บ่เฮ็ด
อืม เออในหน้าตาคือจมูกหูดังหักหมอเขาเฮ็ดได้ มันอยู่ภายนอกอืม คือปากน้อยอยากให้มันปากใหญ่อยากให้มันปากเวอ คือนมน้อยอยากได้นมใหญ่แบบนี้ อืมมันก็ได้คือข่อยนี่นมใหญ่นี่บ่มักแล้วตัดแม่มันถิ่มเฮ็ดนมน้อยแบบนี้ ได้คือกัน คือจังอ้วนแบบนี้ไปดูดไขมันเออกับพร้อมได้คือกัน แต่ว่าถ้าตาเคตาเบือนตาเหลือกแบบนี้ค่ะบ่สามารถเฮ็ดได้ดอก นอกจากเออคนตาฮิป คนตาตีบ เขาก็ไปเฮ็ดตาสองสั้นเอออันนั้นได้ อืม ข่อยก็บ่แม่นหมอดอกแต่ข่อยก็มองความเป็นจริงอะ คนเกิดมาตาเขตั้งแต่เกิด หมอเขาสิเฮ็ดให้ได้อยู่ติหันนะข่อยคิดแบบนั้น อืม มันเขมาตั้งแต่เกิดแล้วสิไปเฮ็ดนั่นใด ถ้าไปแต่งตามันจกในตามันมันก็ตาบอดเหมือนกับคน อืม แล้วสิไปให้หมอกรีดหูกรีดตาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ข่อยบ่ให้เฮ็ดเด็ดขาดลูกข่อยยังน้อย เออ ถ้าอันใดเฮ็ดแล้วร่างกายลูกข่อยเจ็บข่อยปวดแล้วข่อยบ่ให้เฮ็ด ข่อยทรมานจิตใจกูเป็นแม่ เป็นตั้งแต่กับสร้างในสายตาของข่อยคือลูกข่อยงามที่สุดดีที่สุด ผู้ใดสิว่าไผบ่ฮักก็คือข่อยฮักลูกข่อยที่สุดในโลกว่าซั่นซะบ่มีหยังมาเปรียบบ่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นในการเลี้ยงลูกของข่อย ฮักที่สุด ทุกคู่ทุกมื้อนี่ที่ยอมเปลี่ยนแปลงกับเพื่อลูกเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยบอกไว้เลย ที่ได้กับลูกเฮา ดีกับลูกคนอื่นงามกับลูกคนอื่น ชั่วกับลูกเฮาบ่ดีกับลูกเฮา สำหรับสายตาคนอื่นนะสำหรับคนอื่นมองลูกเฮาบ่ดี เป็นคนหน้าตาขี้เหร่เป็นคนหน้าตาไม่ดีเป็นเด็กปัญญาอ่อนเป็นเด็กเอ๋อ แต่สำหรับข่อยเขาดีหมด เขาจะปัญญาอ่อนแต่ก็ดีสำหรับฉันฉันรักเขา <laughs> โอเค พูดสั้นๆคือฉันรักเขา ฉันรักในสิ่งที่ในร่างกายของเขาไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ สิ่งมีชีวิตอยู่ในร่างกายเขาคือฉันรัก อวัยวะต่างๆคือข่อยฮักลูกข่อย อืม มันมันบ่มีหยังมาเปรียบได้อะพี่น้องเอาตรงๆซะความฮักของแม่ให้ลูกนะ มันตั้งมูลค่าบ่ได้ เฮาก็ฮักของเฮา ผัวคือกัน ขี้ร้ายขี้เหร่บักปากใหญ่บักปากบานบักอ้วนบักเตี้ย <laughs> ข่อยก็ฮักของข่อย ฮักตรงใดบ่ฮักตรงหน้าตาบ่ฮึบ่ ฮักตรงที่เขาเข้าใจเฮา ฮักตรงที่เขาแบบตามใจเฮา ฮักตรงที่เฮาเดือดร้อนแล้วเขาซอยเหลือเฮา อืม ความดีฮักตรงที่เฮาเจ็บป่วยแล้วเขาเป็นคนดูแลเฮา นั่นแหละคนที่ข่อยที่ที่ว่าข่อยเป็นหยังก็คือฮักบ่าวเพชร เขาไปหักหน้าตาเราว่าซั่นหน้าตาแล้วนี่เอาโก้ยอืมเอามาบ่อยากเว้า
เอ้ย เป็นมากันรอเลยล่ะ
เออ
หล่อแลกดิน
เว้าความจริงหลับบ่ได้นี่แหละคนเฮา
ตอนนี้ยังยิบหาซื้อยาลดความรออยู่
หล่อเกินไปแล้วพี่ อันนี้ก็พอแล้ว ดีกับพวกคนอื่นชั่วกับพวกเฮา เคยเผ็ดคือกัน เมียคนอื่นงามกับเมียเขาเหมือนบ่ล่ะ ขี้ไล่กับมันเมียมันมันเมียเราคือข่อย อืม ความหักมันละเอียดอ่อนมัน มันบ่สามารถที่แบบว่า โอ้ยเห็นคนเว้าบ่หักบ่หัก เฮาก็สิบ่หักตามมันบ่แม่นเด้ออันเฮาต้องเป็นตัวของตัวเองต้องมีความคิดของตัวเอง
แบตเตอรี่เพิ่นบ่มีจักเที่ย
อืมอีหยังก็คือกัน
เอาลาพี่น้องถ้าแบตจะหมดละ
ไปกินข้าวหลายเติบแล้ว อืม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนถึงเวลาไปหับลูกเราไปน้องค่ะแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ